มาถึงเกมชิงดำลีกคัพตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไร้เทียมทานจริงๆในซีซั่นนี้นะครับแน่นอนว่าน่าจะเป็นการปฏิวัติของทางโค้ชธงเองเลยนะครับสำหรับแนวทางการนำทีมในซีซั่นหน้านะครับฝากถึงแฟนชลบุรีด้วยนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนรอติดตามนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยกับสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมนัดชิงลีกคัพกันหน่อยนะครับก็นับ2ไปแล้วฮะสำหรับแชมป์ของบุรีรัมย์ในซีซั่นนี้นั่นเองครับก็เอาชนะ BG ปทุมไปได้ 2-0 ก็คว้าแชมป์ลีกคัพไปครองต่อจากไทยลีกนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้ประตูจากโกรันคาวสิทธิ์กับสุภชัยใจเด็ดนะครับคือเอาเป็นว่าหยุดไม่อยู่แล้วฮะตอนนี้นะฮะสำหรับบุรีรัมย์นะครับมีลุ้นที่จะเดินหน้าสู่การคว้าแชมป์รายการที่ 3 ในสัปดาห์หน้าก็คือ FA คัพที่จะชิงกับ True BU นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆบุรีรัมย์เนี่ยมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้แชมป์ไทยลีกมาก็เหมือนกับว่ากระท่อนกระแท่นแล้วเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าความจูงใจมันหายไปนะครับแต่ว่าพอ มาถึงเกมชิงดำลีกคัพตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไร้เทียมทานจริงๆในซีซั่นนี้นะครับและยิ่งเกมนี้เนี่ยด้วยการเอาชนะ BG นะครับซึ่งใน 2-3 ปีหลังก็อย่างที่เราทราบกัน BG มักจะเป็นทีมที่ปราบบุรีรัมย์ได้อยู่เสมอนะครับแต่ว่าในเกมนี้พวกเขาจัดการได้ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็เป็นเกมที่มี trophy เป็นเดิมพันด้วยนั่นเองนะครับหลังจบเกมทางมาซาดะอิจิอิเนี่ยเขาบอกว่านะครับเราเก็บชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์ได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับรายละเอียดของเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนักเตะของเราสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ดีนะครับขณะเดียวกันอิชิอิเนี่ยได้พูดถึงเกมหน้าที่จะดวลกับ BU ในนัดชิง FA คัพอีกรายการหนึ่งนะครับซึ่งทางอิชิอิบอกว่าไม่ใช่เกมง่ายเลยในการที่เจอกับทูแบงคอกนะฮะยิ่งเป็นเกมนัดชิงด้วยนะหลายคนอาจมองว่าเราเสียเปรียบที่มีเวลาพักน้อยกว่าแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มองอย่างนั้นนะมองกลับกันว่าเราเนี่ยมีเกมแข่งขันอย่างต่อเนื่องด้วยซ้ำนะครับแต่ทางแข้งเทพเนี่ยไม่ได้มีเกมแข่งขันเลยนะครับแน่นอนว่าเรามี7วันในการทำงานต่อจากนี้แล้วก็มีเวลามากพอที่จะพักร่างกายนักเตะอยู่แล้วนะครับสำหรับอิชิอิที่พูดไปถึงในเกมสัปดาห์หน้าด้วยนั่นเองนะครับขณะที่โค้ชธงนะครับกุนซือ BG เนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเกมนี้มันมีข้อผิดพลาดอะไรหลายอย่างเลยสำหรับ BG ทั้งเรื่องแผนแล้วก็การจัดทัพอะไรเงี้ยตนเองก็ยอมรับข้อผิดพลาดในเรื่องนี้รวมถึงการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยนะครับซึ่งทางโค้ชธงก็ชื่นชมบุรีรัมย์นะครับที่แข็งแกร่งมากจริงๆแล้วก็ทำได้ดีกว่าในเกมนี้ก็เหมาะสมแล้วที่เป็นแชมป์นะครับส่วนในแผนปีหน้าก็โค้ชธงเปรยๆไว้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าก็ต้องปรับแนวทางกันใหม่เลยนะครับอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของสไตล์การเล่นด้วยนะครับให้มีความชัดเจนนะครับในเรื่องของเกมรุกเกมรับที่ต้องอาจจะเพิ่ม speed เข้าไปมีความรวดเร็วมากขึ้นแน่นอนว่าน่าจะเป็น การปฏิวัติของทางโค้ชธงเองเลยนะครับสำหรับแนวทางการทำทีมในซีซั่นหน้านะครับซึ่งจะได้โค้ชธงมาทำทีมแบบเต็มตัวในปีหน้าก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ BG ในซีซั่นหน้านะฮะนั่นคือเบื้องหลังของเกมลีกคัพนัดชิงนะครับไปดูความไหวของชลบุรีกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่แต่งตั้งมาโกโตะเทกุราโมริเข้ามาคุมทีมเนี่ยแล้วก็ล่าสุดมีข่าวดีมาต่อเนื่องก็คือเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับมีดีลเซอร์ไพรส์ในการคว้าตัวเบนจามินเดวิสมาเสริมทัพแล้วก็เปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยทางบิ๊กบอลศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมก็บอกว่าตอนนี้ทีมเนี่ยยังเดินหน้าในเรื่องของตลาดซื้อขายต่อเนื่องทันทีนะครับส่วนเรื่องของเป้าหมายเนี่ยในปีหน้าโค้ชเทกุเองก็มั่นใจว่าจะติด1ใน3ให้ได้นะครับทางบอสใหญ่ชลบุรีนะครับบอกว่าทางโค้ชเทกุเนี่ยเขามั่นอกมั่นใจว่าจะพาทีมติด1ใน3ให้ได้นะฮะเพราะว่าตัวเขาหวังว่าจะทำให้ได้เลยนะครับเพราะมองเห็นแนวทางโครงสร้างของทีมไว้อยู่แล้วนะรวมถึงผู้เล่นแต่ละคนด้วยแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติที่จะเพิ่มเติมเข้ามา รวมถึงนักเตะไทยบางคนที่จะเตรียมเข้ามาเสริมทีมในซีซั่นหน้าด้วยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นใหม่ตอนนี้ก็ประมาณ 90% แล้วนะครับมีทั้งนักเตะต่างชาติแล้วก็นักเตะเอเชียนะครับหรือแม้แต่นักเตะไทยก็เรารู้หมดแล้วว่าจะเป็นใครบ้างนะครับฝากถึงแฟนชลบุรีด้วยนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนรอติดตามนะครับ <laughs> นะดูแล้วน่าจะเขาเรียกว่าปรับโฉมใหม่เยอะเลยนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชเทกุนะฮะซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆชลบุรีตื่นเต้นแน่นอนนะครับได้โค้ชญี่ปุ่นฝีมือดีเข้ามาทำงานนี้ก็รอติดตามผลงานได้ในซีซั่นหน้าแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนี่ก็ต้องจับตามองให้ดีสำหรับทัพฉลามชลนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองก็ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ